สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพร อยู่พงศ์จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาเล่าถึงความประทับใจที่ได้เข้าอบรมในการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างสื่อดิจิตอลด้วย Canva รุ่นที่ 2 นะคะ ค่ะสำหรับการอบรมครั้งนี้นะคะ เป็นการอบรมครั้งแรกหลังจากที่ดิฉันได้รับการบรรจุนะคะดิฉันมีความประทับใจมากนะคะ เพราะว่าดิฉันได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆจากต่างวิทยาลัยตลอดระยะเวลา 3 วันในการเข้ารับการอบรมค่ะ ดิฉันมีเพื่อนกินข้าว เพื่อนเที่ยว แล้วก็เพื่อนเมาท์มอยในห้องนะคะ ส่วนในด้านการอบรมนะคะ เนื้อหาในการอบรม ดิฉันได้เทคนิคดีๆในการใช้ Canva นะคะ อย่างเช่นนะคะ การทำเกียรติบัตร การทำวิดีโอ การสร้างสื่อ การทำปกรายงานนะคะ มีเทคนิคใหม่ๆที่ดิฉันยังไม่ทราบนะคะ ก็ดิฉันคิดว่านะคะก็จะสามารถไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน การผลิตสื่อการสอน หรือว่าการทำวิดีโอต่างๆ ในการประเมินครูผู้ช่วยของดิฉันได้เป็นอย่างดีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะ คณะวิทยากรทุกท่านนะคะ ที่ได้มอบความรู้ทักษะดีๆ ในการสร้างสรรค์สื่อดิจิทัลด้วย Canva นะคะ หวังว่าโอกาสหน้าถ้ามีการอบรมแบบนี้ ดิฉันจะได้เข้าร่วมอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ